ย่างมาแต่เชษฐมวกพู้
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นมาฮอดพี่จักโมงบัดนี้
ก็ประมาณว่า นั่งเดิกลิ้นหั้นแหละ
ป๋อนั่งตอนดึก
บ่แม่นนั่งเดิกขอโทษเนาะว่าผิด
นั่งตอนแลง
หนังตัวแรงโดย
ประมาณ8 โมงพี่น้องเอ้ย 7-8 โมงเนาะ
โดย
อ๋อย่างมาเพื่อจะฮอดพี่ มาแต่เชษฐมวกพู้นใดพี่น้องเอ้ย ประมาณ โอ้9 หลัก10 หลักพุ่นจักสิเป็น10 กิโลพุ่นจักพี่น้องเอ้ย
เทื่อเอื้อยก็
อื
ย่างมาคนเดียว
ม โดเจ้าบ่ย้านบ่ย่างมาผู้เดียวเอ้ย็
มืดแล้วเนาะเขาว่า ก ย้านหั้นแหละก็จักสิได้เนาะ
อืมจำเป็นเนาะ
โดย
เออ
คันว่า เฮามาหาแบบนี้จักเฮาสิหาแบบใดหั้นนะ
โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านกลางเนาะ เมืองพีนพู้นแหละแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีทางอ้ายวัฒนาที่บ่าวเตียงเคยไปเฮ็ดเรือนให้เพิ่นนั่นแหละเพิ่นแนะนำมาว่ามีเอื้อยคนหนึ่งเนาะเป็นแม่ฮ้างว่าซั่นอยู่กับลูกน้อยสองคนพี่น้องเอ้ยอยู่ในเรือนนี่แหละเนาะบ่าวเตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทันได้ถามรายละเอียดที่ไปที่มาเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยก็สิไปถามพร้อมๆกันกับพี่กับน้องเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ้อสบายดีเอ้ยสบายดี
สบายดี
โดย โอ้ เพื่อนเจ้าบ่นี่
โดย
อืม โตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอเบิ่งในเด้อจักเด็กสักหน่อยเด้อ
เจ้า
อา
เบิ่งได้
โดยพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮือนซานลานแป้นเพิ่นนี่ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ นี่แหละแต่ว่าลูกเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ก็ได้ อ่า ก็เป็นเฮือน สองสามสี่ห้อง น้อยเนาะ สังกะสีฝาไม้กระจาดพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าธรรมดาเนาะพอไปพอมา แต่ว่าเดี๋ยวจะไปถามเบิ่งเลาก่อนรายละเอียด เนาะคือว่าเพิ่นว่าตามเพิ่นบอกมาว่า บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาว่าซั่น อันนี้ก็มาขออันอยู่ดินทาง น้าบ่าวน้าสาวเนาะ เออ โดยพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้เอ้าเดี๋ยวจะมาถามเอื้อยเพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าหนีบไม้นี่เอื้อย มาหาหนีบให้ก็ได้ โดย อึ๊บ โอเคพี่น้องเนาะ อันเอื้อยชื่อหยังก็
ชื่อแหล่
เอื้อยเล่บ่
โดย
โอ้ มีลูกมีเต้าจักคนน่ะ
มีลูกสองคน
มีลูกสองคน
โดย
เพิ่นไปไสซะตอนนี้
เพิ่นไปลิ้นแล้ว
อ๋อ ผู้ใหญ่น้อยส่ำใดลูกเจ้าน่ะ
ประมาณคนหนึ่งน่ะ11 ปี คนผู้กกหัน14 ปี
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
อ๋อผู้กกน่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้กกน่ะผู้ชาย
อ๋อ แล้วก็ผู้หญิง สองคนแค่นี้เนาะ
โดย
โดยบัดลูกผัวได้ซะ
ลูกผัวปาแล้ว
ปะได้หึงแล้วบ่ปะ
ถึงแล้ว
อ๋อได้จักเดือนจักปีเลย
ประมาณได้2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วโอ้อยู่กับลูกสองคนบัดนี้ฮะ
โดย โดย
ผัวน่ะคนบ้านใดผัวเจ้ากะ
ผัวกะผู้แลคนทางใต้ผู้แลผัวกะ
ใต้นี่อยู่ไสเอ้ย
ทางสวรรค์ทางสวรรค์เขต
ปากเซ สะหวันนะเขต
โดย
อ๋อ เพิ่นขึ้นมาอยู่นำเจ้าพี่บ่ตะกี้หรือเจ้าไปขึ้นไปอยู่นำเพิ่น
อยู่นำเอื้อยนี่แหละ แต่ปัจจุบันนี่แหละป้าแล้วปัจจุบันนี่ค่ะ
โดยอันนี้น่ะเฮือนชานนี่อยู่นำกันกับเพิ่นตะกี้บ่
โดย
อ๋อบัดดินดอนอันนี้ดินดอนตอนใหญ่นี่ของเจ้าเองบ่หรือของไผ
ขออยู่นำเขา
ขออยู่นำไผ
นำน้าสาวน้าบ่าว
อ๋อบัด อันของเจ้าเองได้สามูลมั่งเจ้าบ่ได้มีบ่
บ่มีไร่บ่มีนาแต่ว่าหาเอื้อยก็หาเงินซื้อกินในแต่ละมื้อบางเทื่อก็ไปหาหน่อไม้ จุบปองหนึ่งก็ซื้อปองหนึ่งหั้นนะ หาหน่อไม้หาผักหาหญ้าแล้วไปขายตลาด
โดย
คันบ่หาหน่อไม้นะหยังก็บ่ได้กินบางเทื่อก็นั่งแลงแหล้ว บ่มีไร่มีนา
บัดอันน่ะพ่อแม่ได้ซะทั้งมูลทั้งพ่อทั้งแม่บ่มีบ่มูลมั่งเพิ่น
บ่เพิ่นบ่มี
บ่มีมาทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
โดย
อยู่บ้านใดพ่อแม่เจ้าน่ะอยู่ในบ้านนี่เลยบ่
พ่อแม่ก็ อยู่ในบ้านนี่แหละ
อ๋อ โดย แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีให้นะตะกร้าเพิ่นน่ะหรือมีบ่หลายบ่หรือว่าจั่งใด
โดย มีมันก็บ่ได้มีอันพอแต่ได้อัน
พอได้แต่กุ้มเพิ่นบ่พอสิแบ่งบ่
กินเพิ่นกุ้มเพิ่นเองว่าซั่นซะโดย บ่พอว่าได้แบ่งหั้นนะ
บัดตอนที่เจ้าอยู่กับผัวตะกี้ก็ อันไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ไสเอ่ย
ก็บ่ได้เฮ็ดแหล้วมีแต่หาเงินซื้อกินแบบนี้แหละหาหน่อหมอกหน่อไม้
รับจ้างระบายไป
เจ้า
โอ้ ทุกมื้อนี้เอื้อยเฮ็ดหยังซะ
ก็เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ว่าหาหน่อไม้หั้นแหละเอื้อยก็
หาหน่อไม้ไปขาย
หาเก็บผัก โดย อันนี้ก็มาแต่ตลาดแหละมื้อนี้ค่ะ
โอ้
ไปนั่งขายหน่อไม้อยู่ตลาด
มาแต่ตลาด
เข้าไปนำเอา
เชทมวกพุ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย จะไปได้เพื่อฮอดเชทมวกพู้น
ไปก็บางเทื่อก็ควักรถไถเขาไล่ขี่ไปก็
ขออาศัยรถไถเขา
โดย
โอ
บางคนก็ใจดีเขาก็
้
จอดเอาบางคนก็ เพิ่นใจบ่ดีเพิ่นก็ไปเลยหั้นนะรถไถก็เพิ่นก็บ่จอดเอา
อ๋อ โดย แล้วบัดนี้อันน่ะไปแต่ละขายแต่ละมื้อนี่ได้มื้อละจักพันเจ้าไป
ยิ่งตามแต่ว่าหน่อไม้หลายหน่อไม้น้อย
อื
คันหลายก็
ม
ไปก็ได้อยู่เทื่อละ110,000 120,000
อื
ยิ่งตามแต่ว่าหน่อไม้เราได้ขายดีเนาะ
ม ไปหา <coughs> ไปหาเจ้าก็ไปหาผู้เดียวนี่บ่
ผู้เดียว
โอ้ไปหาอยู่ไสทางใดเอ่ยป่าหน่อไม้ไร่
พู้นแหละขึ้นไปแถวพู้นแหละแถวดงพู้นแหละ
โอ้ไปหามื้อนี้แล้วขายมื้อนี้แล้วบ่
บ่ทันแล้วเราจะหามื้อนี้ก็บางเทื่อก็ค่ำได้มาปานนี้ยังบ่ได้มาบางเทื่อตะเวนปานนี้แล้วก็เพื่อเราก็ไปล้างบ่มีน้ำยังล้างเราก็ลงไปล้างอยู่เซอีกขึ้นมาก็ต้มดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วเพื่อมันสิพด
บ่ทัน อ๋อ ต้มอะต้มข้างในบ่เจ้าไปขายนี่
โดย ต้ม
โอ
ถ้าไปขายดิบมันก็บ่ได้ขายเด้
้ อ
เราก็ต้มคักแน่
ื ม เออโดยพี่น้องเอ้ย ก็อันน่ะบ่คืออันเราเห็นเด็กน้อยที่เคยซื้อน่ะมีแต่ขายดิบอันนั้นเนาะ
โดยแต่ว่า
อ๋อ
ข้อยประจำมันบ่ได้ขายนะไปขายดิบเราต้องต้มคักแน่
อ๋อ ไปขายอยู่ในตลาดเลย
โดย
เออแต่อันน่ะไปนี่ ว่าแล้วก็ต้องบามื้อไปเลยนี่เนาะถ้าสมมุติว่ามื้อนี้ไปนี่มื้ออื่นนี่บ่ได้ไปบ่
โดย บ่ได้ไปเลย
ไปหาหน่อไม้ มื้อฮื้อเพิ่นจะได้ไปเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย หาเงินเลี้ยงลูก
ขายมาแล้วก็ซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวนะหั้นแหละซื้อก็ซื้อข้าวก็บางเทื่อข้าวก็โล11 12พันเลย
อืม โดย บัดน้ำในฟืนไฟเจ้าใช้อยู่ไสเอ่ย
ก็บ่ได้มีนะมีแต่ใช้โคมเอาไปหาขอสากอยู่เรือนเขาแล้วก็มาใช้โคมมานี่แหละ
อ๋อ ใช้โคม
ยาม โดย
โดย พี่น้องเอ้ย น้ำได้ใช้เอ่ยน้ำอาบ
น้ำก็บ่มีเด้น้ำก็บางเทื่อก็เอื้อยก็ไปหิ้วอยู่ก๊อกพู้นแหละ
กอกรวมบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยบัดในที่ว่ากรณีที่เจ้าต้มหน่อไม้หน่อตอกกันนี่ซะเอา
เทื่อก็เด้มันฝนตกเอื้อยก็เข้าไปต้มอยู่ในนั่นแหละบัดฝนบ่ตกก็เอื้อยก็ต้มอยู่นอกนี่แหละ
อื ม บ่น้ำมันหั้นนะเอามาใช้น้ำต้มมัน
น้ำก็ไปตักอยู่ก๊อกพู้นแหละ
อ๋อโดย
ก๊อกรวมพู้นแหละ ไปหิ้วเอา น้ำต้มหน่อไม้
ไปหาขอนี่เนาะ
จ้ะ
น้ำหมู่ใกล้นี่ก็พี่น้องเอ้ยเป็นเฮือนไผเฮือนมันแหละ เป็นเฮือนริมทางเนาะ
เจ้า
เออ โดย กะเป็นแนวนี้ตั้งแต่ใดมาบ่หรือว่าหากะบ่มีนี่
ก็แต่
ลองเล่าให้ฟังเบิ่งดู
แนว เป็นแนวนี้แต่ใดมาแต่เก่าก็บ่เคยมีน้ำบ่เคยมีใน
ตั้งแต่ มีครอบมีครัวมาก็อยู่แบบนี้ได้บ่
เจ้า
บ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่บ่ซะเอื้อย
บ่ได้อยู่หากินเองด้วยแบบนี้
อันไผสิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
ก็ น้องแหละ
อ๋อมีน้องอีกจะมีน้องสาวอีกบ่
มีน้องชาย
มีน้องชาย
คนอยู่ โดย
น้องชายบ่เลี้ยงแม่
โดย
โดยขอโทษเด้ออันน่ะพ่อแม่เจ้าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีชีวิตเบิดอยู่บ่
ก็ ยังอยู่
โดย เพิ่นก็เฒ่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เฒ่าแล้ว
เพิ่นก็คนในบ้านนี้เนาะ
โดย
โดยเจ้ามีพี่น้องจักคนนั่นน่ะเอ้ย
มีพี่น้องอยู่7คน
โอ้7คนพู้
พี่น้องก็ครอบเขาครัวเขาแหละ
โดย
เฮาก็หากินด้วยกลุ่มตนเองเฮาแหละ
ครอบครัวไผมันเนาะ
โดยเฮาสิไปขอเขาหลายก็บ่ได้
เพิ่นก็มีบ่ซะพี่น้องเจ้าก็
ก็เพิ่นก็มีพออยู่พอกินในครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ
แต่ว่ามีกว่าเฮา มีกว่าเฮาเนาะ
โดยก็สิลื่นเฮาหน่อยนึง
อย่างน้อยก็บ่ได้อึดข้าวอึดน้ำว่าซั่นซะ
โดย
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอื้อยนี่แน่ๆอยู่แล้วอึดข้าวอึดน้ำเนาะ
โดยไร่ก็บ่มีนาก็บ่มี ดินดอนตอนหญ้าสิซับซาวก็บ่มี สิทางไร่ทางสวนใส่ก็มีแต่ดินดอนเพิ่นหมดเพิ่นแบบว่าหวงห้ามหมด
โอ้ โดย พี่น้องเอ้ย บัดนี้กินข้าวกินน้ำเลยเอ้ยมื้อนี้
ก็เอื้อยก็กินข้าวก็มาแต่หั่นก็มาแต่ขายหน่อไม้เนาะถือข้าวไปกินอยู่ตลาดก็ยังเอื้อยก็บ่ทันได้กินข้าวเดี๋ยวนี้ค่ะ มาแล้วก็แล่นไปกินกะเปียกเด้ในร้านเขาหั่นถ้วย
โดย
2,000
โอ้
ขายหน่อไม้เฮาก็ได้เท่าใดเงิน10ปลายพันนึงก็แล่นมากินกะเปียกแล้วก็ได้ข้าวเอื้อย้
โอ
กระตายังเหลืออยู่
บ่เอามาเบิ่งดูหะ
ขอโทษเด้อสิยืนมัน
<laughs> โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้ยลงมาโลด ใส่อันตานี่แหละไปกันเนาะ
เด้ เด้ คันว่าเอื้อยตัวเอ้า
โอ้ โหยเอาหวีไปพร้อมยังอยากงามอยู่ตัวนี่ไปขายหน่อไม้ก็ได้
ของเพิ่นเอง
อ๋อโอเคพี่น้องเอ้ย
นี่
อันนี้แล้วเอาไปกินก็ได้เนาะ
โดย
อิ่มอยู่บ่ส่ำนี้เอ้ย
อิ่ม
ใส่กระสอบแล้วไปบ่
โดยแต่ว่าหน่อไม้นี่เต็มสอบนี่
อัน จักพูดมื้อนี้นะ
ก็เอื้อยก็บ่ฮู้ได้แต่ว่ามีแต่เอื้อยว่ากะว่าถือว่าหามื้อนึงเต็มสอบนี่แล้วก็เอื้อยไปนั่งสอบอยู่ตลาดนะ มีแต่มัดมัดมัดเลยแล้วเอื้อยก็บ่ได้นับว่ามันสิได้จักพูด
อ๋อต้มอันต้มแล้วยัดใส่กระสอบไปเลย
มีแต่ว่า โดย
อ๋อ
มีแต่ว่า ยัดใส่กระสอบแล้วก็ไปนั่งสอบอะนะสอบอยู่ตลาดแล้วเขาก็เฮ็ดเป็นมัด
เออๆๆๆ
มีแต่ว่าเฮาไล่ว่าเงินนี่สอบหนึ่งนี่ขายมันสิได้เท่าใดได้ เท่าใดหั้นนะ
อื
เทื่อก็แต่ละเทื่อไปหั้น
ม
ได้ดอกเทื่อละแสนสิบแสนซาว
อืมๆแต่เดี๋ยวนี้น่ะปะไว้นำไผหน่อไม้น่ะ
คัน ผากไว้นำเขาอยู่ตลาด
อ๋อมีหมู่ไปขายคือกันนี่บ่
คนขายในตลาดนั่นแหละแต่ว่าเรื่องเขาผากเขาไว้หั้นนะ
อื ม โดยเจ้ามาได้บัดอันเจ้ามาน่ะ
ก็ขี่รถเข้ามาเด้
นั่งรถไถบ่
กามาบางเทื่อก็ อันก็เอื้อยก็บ่ได้มีรถแล้วบางเทื่อก็เนาะส่ำนี้ก็ยังบ่ได้ขายเด้บางเทื่อก็
อืม
3-4 โมงก็ยังบ่ได้ขายแล้วคนลงค่ำแล้วก็ยังนั่งขายได้แต่ละเทื่อบางเทื่อก็มืดเอื้อยมา
อื ม
ย่างมาแล้ว
ย่างมาแต่เซทะมวกพู้
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นมาฮอดพี่จักโมงบัดนี้
ก็ประมาณว่า นั่งเด็กลิ้นหั้นแหละ
ป๊อนั่งตอนเลิก
บ่แม่นนั่งเด็กขอโทษเนาะว่าผิด
นั่งตอนแลง
หนังตัวแรงโดย
ประมาณ8โมงพี่น้องเอ้ย 7-8โมงเนาะ
โดย
อ๋อย่างมาเพื่อจะฮอดพี่ มาแต่เชทะมวกพู้นใดพี่น้องเอ้ย ประมาณ บ่9หลัก10หลักพู้นจักสิเป็น10กิโลพู้นจักพี่น้องเอ้ย
เทื่อเอื้อยก็
อื
ย่างมาคนเดียว
ม โด
มืดแล้วเนาะเขาว่า
เจ้าบ่ย้านบ่ย่างมาผู้เดียวเอ้ย็
ก ย้านนั่นแหละก็จักสิได้เนาะ
อืมจำเป็นเนาะ
โดย
เออ
คันว่า เฮามาหาแบบนี้จักเฮาสิหาแบบใดหั้นนะ
โดย ทางตันแหละ
โดย
เป็นแนวใดเอ่ยจั่งสาเหตุที่เลิกกันกับลูกกับผัว
ก็แบบว่า ลาวแบบบ่เฮ็ดบ่สร้างนี่แหละ
อื
ก็เลิกหั้นนะ
ม บ่จักทำมาหากิน
โดย
ว่าซั่นซะ
โดย
พี่น้องเอ้ย โอ้อยู่อันลูกนำกันสองคนอันนี้ก็ลูกกับลาวหั้นบ่
โดย
โอ
ลูกกับลาวแหละ
้โดยปะกัน2ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยอันน่ะ ดิ้นรนเพื่อลูกเนาะเข้าโรงเรียนเบิดคุคนน่ะบ่ลูกเจ้า
โดย เข้า
โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนน่ะอยู่ไสเอ่ย
เด้เรียนใกล้ๆแหละ
อืมฮอดปหยังแล้วผู้ใหญ่ผู้อันนั้น
ผู้ใหญ่น่ะม.1แล้วผู้ใหญ่นะ
ม.1 แล้วโอ
โดย้
ค่าถอกค่าเทอมเพิ่นก็ อันน่ะเอื้อยได้รับผิดชอบเองเบิดเนาะ
โดย
เท่าไรเอื้อยเพิ่นเข้าใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่นเข้าแต่ละเทื่อ
ก็ คนหนึ่งหั้นก็บ่มีคนอันบ่มีเงินส่งให้เพิ่นเรียนแล้วก็เพิ่นก็ออกแล้วคนกกหั้น
อื
แต่ให้เรียนแล้วก็แม่ก็บ่มีเงินให้ลูกเนาะก็ออกยังแต่คนผู้น้อยเรียน
ม
ห้องป .5
โดย โอ้ ยังแต่ผู้น้อยหัน
โดย
ผู้น้อยน่ะจักปีนะเจ้าว่า
12 ปี
โอ้
ถ้าหมดปีนี้12 ปีเต็ม
โดย ก็ต้องส่งเสียแต่ผู้น้อยหันตอนนี้เนาะ
โดย
เจ้าไปขายแต่ละเทื่อหันก็กลับมาน่ะซื้อข้าวมากินบ่
ซื้อ
จักโลจะซื้อแต่ละเทื่อเอ้ย
เทื่อก็7 โล
อ๋อ
6 โล ตามไหนเนาะแบบข้าวมันก็แพงเด้
โดย
เทื่อโล10โลหนึ่งก็11 12 พัน
มื้อนี้ได้ซื้อมาจักโลแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ทันได้ซื้อได้แต่หน่อไม้ยังขายบ่ได้ขาด
ขายหน่อไม้ก็ขายบ่ขาดเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามาก่อนนะมีคนไปนำว่าอ้าวสิมีคนมาหาได้ป่ะ
โดย
นั่งขายหน่อไม้อยู่ตลาดแล้วก็มา
โอ้เฮาก็มาแต่เซทะมวกหันเมื่อกี้นี่
โดย
พี่น้องเอ้ยทางยายอ้ายเพิ่นโทรบอกถ้าบ่ซั่นนะเฮา ก็แวะอันหาอยู่ตลาดเซทะมวกก็ได้ดอกเขาจักเนาะ
โดย
แต่เก่าจักโมงเบิดแต่ละเทื่อ
หน่อไม้บ่
แม่น
ประมาณ 4-5 โมงพู้นแหละ
4-5 โมงพู้นจะไปน่ะแต่เช้าเลยบ่
ก็ประมาณหรือว่าเผื่อเฮาไปไล่ใส่ว่าไปนั่งซ้อมหน่อไม้ ประมาณ 10 โมง
โอ้
นะแต่เฮาซ้อมหน่อไม้แล้วก็บางเทื่อคนก็ยังบ่ลงตลาดเนาะ เทื่อ 4 โมง 5 โมงเด้คนกำลังลงเลยซ้ำนี่ค่ะเขาลงไปซื้อ
อ๋อตอนนี้ตลาดแรงบ่ตอนนี้
โดย
โอ้
แต่ว่าเอื้อยก็อยากไปตลาดเช้าแต่เอื้อยก็บ่มีรถไปหั้นนะแล้วก็อาศัยว่า เฮาไปตอนกลางเว้นนี่ผัดอาศัยว่ารถเข้ามาในบ้านพุ่นเนาะรถไถแล้วเฮาก็ควักขี่เข้าไปหั้นนะ
มันมีทั้งตอนเช้าทั้งตอนแลงเนาะ
โดย
โดย ตอนนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาในเฮือนก็มีอยู่จักโลตอนนี้ พอได้คบได้กิน
พอจะได้กินหั้นแหละมื้อเช้านี่ก็ไปติดหนี้เอาหั้นนะ
โอ้
เอื้อยก็หาหน่อไม้แหล้วขายก็ใช้หนี้เขาแหละ
โดยโลเท่าไรเพิ่นขายอยู่พี่เอ้ย
อยู่นี่หั่น คันถามว่าเฮาจ่ายสดก็โล 9,000 คันเฮาติดหนี้ก็โลอยู่ 10,000 กีบ
อ๋อ
เฮาติดหนี้เฮา
มีแบบสดแบบผ่อนพร้อมเข้ากันเนาะ
โดย
โดย เอาซะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็โอเคแหละเดี๋ยวเฮาไปเอาข้าวมาให้กันเด้อมีข้าวกระสอบน้อยสอบหนึงติดรถมาอยู่
โดย
โดยพอได้มาสิลูกกินบะเลงเนาะ
โดย
อึบอ่ะ เอ้ยอ่ะกับมันขนมมาไว้ให้ลูกจะกินเนี่ยเด้อ
โดย
กับข้าว5 โลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปขายหน่อไม้ก็ทันได้เบิดซ้ำเนาะ มาก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กับเฮาอันน่ะสิซอยเจ้า อัน ไว้อันน่ะ ไว้ให้ ค่าเทอมลูกเจ้านี่นะ ไว้ให้เพิ่นเข้าโรงร่ำโรงเรียนพร้อมแหละเนาะ
โดย
อันเพิ่นไปเข้าโรงเรียนแต่ละมื้อนั่นอันให้เพิ่นมื้อเท่าใดเอื้อย
บางมื้อก็คันเอื้อยมีก็เอื้อยก็เอาให้เทื่อละ2,000คันเอื้อยบ่มีแล้วก็ บ่ได้ให้แหล้ว
อื
ก็ไปล้าๆ
ม โดยโดยโดยก็แล้วแต่ว่าเราได้บ่ได้เนาะ
โดย
เอาอันเราสิเอาเงินไว้ให้เจ้าอันน่ะ150,000 กีบเด้อเด้อ
โดย
เอาอันรับไว้แน่เงินผู้ใหญ่เพิ่นฝากบ่าวเตียงไว้เด้อ เพิ่นชื่อยายนิด พี่น้องเอ้ย จากรัฐโวลิกัสเนาะทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นก็บ่ได้บอกประเทศพี่น้องเอ้ย เอาอันน่ะ
สาธุเด้อ
ฝากอวยพรให้เพิ่นแน่
เอื้อยอวยพรให้
โดย
ผู้ใดใจบุญก็ให้หาเงินหาคำได้ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อผู้ใดคิดใจบุญใจกุศลนำ ผู้ขานี่ก็
โดยโดยสาธุ
สาธุผู้ขาก็อวยพร <laughs> บ่เป็นส่ำนี้แหละสาธุ
โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
อย่างน้อยก็พอได้ ซื้อในความมากินสู่ลูกสู่เต้ากินหั้นแหละ
โดย
ค่ำผมว่าเพิ่นสิมาลูกเจ้า
ค่ำแหละ
บ่ได้เจอซ้ำเนาะ
โดย
โดยมื้อหน้าพุ่นในพุ่นแหละจะได้มีโอกาสเจอเพิ่น เอาจั่งใดก็สู้ๆเด้อเด้อ
โดย
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะผัวบ่ได้อยู่นำแล้วก็อยู่
โดย
กับลูกก็มีแต่เจ้าหั้นแหละบัดนี้เสาหลักเนาะ
โดย
พ่อก็เจ้าแม่ก็เจ้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอาถ้าในนั้นแหละกลับป้าเด้อเฮากลับป้าเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยเอากลับป้าก่อนอยู่ดีมีแฮงเนาะเจ้าเจ้าเจ้า
สบายดีขอบใจหลายๆ โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาสอบถามเรื่องราวของเราก็ เป็นแม่ฮ้างลูกสองแต่ว่าลูกก็บ่อยู่เพิ่นไปกลางบ้าน ลูกก็ใหญ่เติบแล้วแหละ10คนหนึ่ง12คนหนึ่ง16ว่าซั่น ก็ ผัวก็เลิกลากันไป2 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็โดยความที่ว่า บ่เฮ็ดบ่สร้างบ่หา ว่าซั่นเนาะบ่เตียงก็บ่ฮู้รายละเอียดพี่น้องตามเพิ่นเว้ามา แต่ว่ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะทางฝั่งผัวเพิ่น แต่อันนี้ก็คือคำ ที่ว่าเมียเพิ่นบอกมาเนาะเพิ่นก็เลยเลิกลากันแล้วก็มา อยู่ ดินนาบ่าวนาสาวให้นาตะกร้าก็บ่มี แล้วก็ หาหน่อไม้หน่อตอกขาย เลี้ยงลูก พี่น้องเอ้ยส่งลูกเรียน เนาะก็มีประมาณนี้ทาง ครอบครัวหรือว่าชีวิตของเอื้อยแหล่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆทางยายมิตรอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นฝากเงินไว้ให้บ่เตียงช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเบื้องต้นก็เนาะก็ขอให้ยายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเจ้าให้มาส่ำใด ก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง